ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ค่ะ
เป็นสาวเหนือเจ้า ปีชื่อว่าชื่อเอื้องลอยเจ้า ปีนี้มันที่สิบเก้าปีแล้วเจ้า เป็นสาวแต่บ่เคยผ่านมือชายใดเจ้าสาวสาว ชีวิตเกิดมามันแย่ตรงที่หน้าตามันดีที่สุดนี่แหละค่ะ เพราะความงามนี่แหละค่ะทำให้ผู้ชายแย่งกัน รอบตัวแต่ผู้ชายค่ะถามว่าเลือกได้ไหมมันเลือกได้แต่บางทีมันไม่อยากเลือกค่ะสเปคมีไหม ไม่มี ใครก็ได้ที่เป็นคนรับบทค่ะ ในชีวิตนี้ไม่กลัวโจรไม่กลัวอะไรกลัวผู้ชาย ถ้ามาแบบปกติสู้ไหวแต่ถ้ามาแบบ แบบมาจีบอะมันอายอะ เกิดมาชาตินี้นะไม่หวังสิ่งใดเลยร่างกายโอเคแล้ว โตมาแล้วความใฝ่ฝันอันสูงสุดคืออะไรเราไม่ต้องการอะไรแค่อยากมีสามีตามพยัญชนะไทย เป็นแม่บ้านก็ดีเจ้าอยู่มาสี่วันแล้วเจ้า
จะมาทำความสะอาดหรือจะมาลำปอบผีฟ้า เดี๋ยวเราก็มาทำงานใช่ไหม
อ๋อใช่เจ้า
เป็นคนไหนเนี่ย
เป็นคนเหนือเจ้า
อ๋อคนเหนือเหนือเชียงใหม่เชียงราย
เหนือขอนแก่นไปนิดหน่อยเจ้า อุดรเจ้า
พูดเหนือได้
อ๋อ พ่อ
อ๋อพ่อเป็นคนเหนือ
พ่อเป็นคนยโสธร
พ่อเป็นคนยโส
แม่
แม่อ๋อแม่เป็นเอื้องเหนือ
แม่เป็นคนกาฬสินธุ์เจ้า เป็นคนเจียงไฮ้
แล้วชื่ออะไรล่ะ
เอื้องดอย
เอื้องดอย
เอื้องดอยนามสกุลเอื้องดอยขมอยมุย
มาอยู่ที่นี่ต้องทำงานไม่ใช่ตื่นสายรู้ไหม
รอนตื่นตีห้าเจ้า
เอาทำไมพูดลงมา
ติดหัวอยู่เจ้า
นี่แต่งตัวมาทำความสะอาด
เจ้า
นี่ที่มึงไปเที่ยวมึงไม่แต่งตัวข้ามคืนเลยเหรอ
ต้องมีความสามารถในการแต่งตัวเจ้าสาวเหนือต้องเต็มที่เจ้าต้องมีกลิ่นต้องมีดอกไม้เจ้า
อายุเท่าไหร่เราฮะ
สิบเก้าเจ้า
เก้าเหรอ
เจ้า
มีแฟนยังไง
ยังมีเจ้าสิ่งอยู่เจ้า ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่ลอยๆจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่ไม่ไกลจะไว้ใจได้กา หัวใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้